โอ้ยนั่งก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ย จุดเทียนซะเกินอันนี้กำลังเบิ่งน้องลิงอยู่เอ้าคือบ่เห็นหน้าแม่ตู้บัดนี้ นั่งไป มาโซไปโซมาบ่เห็นหน้าแม่ตู้เดี๋ยวจุดเทียนก่อนเด้อค่ะ ฟืนไฟระวังให้ดีเด้อจ้าทุกคนจ๋า บอกตะมูนั่นเจ้าของสิพลาดบ่ได้พูดเนี่ย บอกไล่ก็ได้เดี๋ยวเพิ่นสิฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ยเนี่ย จุ่มลงน้ำเลยนี่ <laughs> บ่มีการจุ่มลงน้ำเลยไม่ขีดไฟแล้วมาทิ่มลงดิน เป็นหยังเพราะว่าแม่ตู้สิ อยากจุดเทียนนะ ถึงไปเห็นกะ มื้อนี้แม่ตู้โอ้ แม่ตู้ไปหาเห็ดมาจ้ะทุกคนจ๋า ได้สไตล์พินมาดอกหนึ่งอันนี้เห็ดหวานเนาะ ส่วนอีกอันนึงกะ นี่เห็นเพื่อนเพิ่นไปเก็บอยู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นอีหยังอ่ะ เดี๋ยวแม่ตู้สิเอามาถามแม่ตู้เคยเห็นป้าอุไรนะป้าอุไร เพิ่นไปเก็บมา เดี๋ยวจังสิมา เล่าแจ้งแถลงไขแต่ตอนนี้แม่ตู้ก็ขอกินข้าวกันเด้อจ้ะทุกน้องทุกน้องพะนะพี่น้องมาต้มไก่นะแม่ตู้เด้อ เดี๋ยวแม่ตู้สิเอากล้องลงอีกจักหน่อยก่อนมันสิได้เห็นแม่ตู้คักๆนั่งอยู่ระเบียงเนี่ยเห็นบ่ไม่ขีดพร้อมเนี่ยคือยังว่าย่านอันนี้มันโงยอยู่นี่ กลัวมันโงยมันจะโอยมันจะโงยใส่แม่ตู้เนี่ยเอามาเข่าเด้อทุกคนเอ๋ย <coughs> ชีวิตบ้านทุ่งเรากินข้าวอยู่เถียงนาแหม โอ้ใคร เอาลอยลงนี่ก่อน ว่าสิจุ่มมือพร้อมใดน้ำเพิ่นนี่ ทุ่มข้าวใส่ไข่ <laughs> ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ดพะนะ อย่าเฮ็ดเด้อลูกเอ้ยเอาข้าวใส่ไข่นะ แม่ตู้มักหุงข้าวแบบนี้เด้อทุกคนมันสิได้กินข้าวแหมนี่เห็นบ่ได้กินข้าวแหมพร้อม ปิดไปก่อน โอ้ยควนตรวจเลยบัดนี้ มาเด้อจ้ะทุกคนแม่ตู้ก็อยู่เถียงนาคือเก่าเล่านั่นล่ะ อยู่เถียงนาใส่ละซ้อนผู้ขา อยู่เถียงนากินกับแจ่วเนาะมื้อนี้เปิดไฟ ทุกมื้อล่ะ <laughs> กับต้มไก่ พอก่อน มาเด้อจ้า ต้มก็ต้มอีหลีเด้ บ่ได้มีอันสมๆอีหยังกับหมู่ดอกอันบักนาวลืม ใส่แต่บะเขือเทศปะลุง ต้มมันแข็งๆ นี่ มาแล้วจ้า เปลี่ยนแม่ตู้ได้เห็ดมา เนี่ย ซึ่งแม่ตู้ก็บ่ทันได้อันนั้นปานใดเนาะ แต่ว่าเห็ดเผิ้งหวานนี่ชัวร์อยู่แล้วเนี่ย เห็ดเผิ้งหวานเนี่ย <laughs> เก็บมาหาถามหมู่ทั้งหน้า ก็จั่งว่าแหละเนาะ เวลาแม่ตู้ไปเก็บเห็ดจั่งซี้นะ สิไปตอนเช้านี่ไปยาก เพราะว่ากินข้าวเที่ยงแล้วนะ กินข้าวเที่ยงแล้วจั่ง พ่อตุ้งเพิ่นจั่งสิขับรถพาไป กินข้าวก่อนวันครอบครัว แล้วก็ไปหา ซึ่ง ณ ตอนนั้นก็คือว่า ส่วนคนไปหาเห็ดเพิ่นไปหาแต่เช้าเนาะ มันจั่งสิได้ดอกงามๆ แม่ตู้ไปนี่ก็ได้ขี้เก่าเข้ามานะ <laughs> เดี๋ยวแม่ตู้สิเอาอันหนึ่งมาให้เบิ่ง แม่ตู้เก็บเห็ดมา แต่มันคือจะกินบ่ได้ดอก มันแห้ง มันแก่แล้วนะ อารมณ์คล้ายๆ กับเห็ด บ่ฮู้ว่าเห็ดอันไหนอะ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง กินข้าวก่อน แม่ตู้ว่าเอามาประดับในครัว อยู่เถียงนา กินข้าวก่อน มันห้อยอยู่พุ้น เดี๋ยวแม่ตู้เอามาให้เบิ่งเด้อ เอ้ย เหี่ย ต้มใส่น้ำปลา ใส่ตะไคร้ ใส่หอม จบเลย แซ่บคือเก่า หากไผแซ่บมัน <coughs> รู้สึกว่าร้อนอะ ตอนแรกออกมาหนาว เข้ามาว่ะ มื้อนี้ว่าไปเก็บ 2 ชั่วโมง <coughs> ย่าง ถึงบ่ได้มาหลายๆ มันก็รู้สึกว่ามันม่วนนะ ออกกำลังไหม ดอกอ้วนๆ อะ <coughs> อันนี้คือจั่งมันเฒ่าแล้ว คล้ายๆ กับเห็ดเผิ้งเลย แต่ว่าหางมันออกแดงๆ มา แม่ตู้ก็เห็นเพื่อนๆ เก็บมา แต่บ่ทันได้เคยกินคักๆ นะ ข้าวแฮม นี่ข้าวแฮม คันหุงข้าวแบบนี้มันได้กินข้าวแหมเนี่ยเห็นปะ <coughs> ไข่สงสัยสิได้กินตอนเช้า กินข้าวอยู่เถียงนาม่วนๆ ต้องหาหน่อไม้ส้มมาติดไว้บ้านแล้ว <coughs> โอ้อันนี้ลืมบอกแจ่วปลากระป๋อง แจ่วปลาสะดิน ลูกไก่ได้ยินซ้ำบ่น้อพี่น้องเอ้ย <coughs> กินเทื่อใดก็แซ่บเทื่อนั้นอันแจ่วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อน อันนี้บ้านฟิลิปปาด้วยจ้ะ <laughs> อยู่บ้านไผบัดนี้ บ้านไผขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวเอาเสียงลงก่อน อันนี้อยู่บ้านคุณเก๋เลยค่ะ คุณเก๋สาวใต้ไกลถิ่นนะคะ เขาพาไปเที่ยวใส่เบิ่งก่อน ต้องเอาเสียงลงจักหน่อย <coughs> เพื่อว่าไปเที่ยวโปรตุเกสจ้ะ ประเทศอยู่ในเกาะโปรตุเกสว่าซั่น แม่ตู้ต้องเอาเสียงลงเดี๋ยวเสียงเข้า เสียงโฆษณาบางที่มีดนตรีนะ <coughs> เดี๋ยวจะต่อด้วยบ้านน้องทองเอก มันจะขึ้นมานำซ้ำเลยค่ะ งออย่าเหียติล่ะ ดอกไม้สวยมาก เนี่ย คุณเก๋พาไปเที่ยว ไปเที่ยวรอบๆเกาะ เนี่ย โอ้ บรรยากาศดีมากเลย ฝนตก อากาศเย็นสบาย เราเขียนไว้นำ คุณเก๋จะเขียนไว้ด้วย มีภาษาอังกฤษพร้อมเด้อ ภาษาไทยก็มี เกาะสวยมากเลย อ่านบ่ออกเลยเนี่ย The Azores บ่ Islands ออกเสียงบ่ถืกก็ขออภัยเด้อ แม่ตู้กะความรู้บ่หลายนะ <coughs> เพิ่นพาเข้าในเมือง เพิ่นขับรถรอบๆ เข้าไปเบิ่งเด้อบ้านสาวใต้ไกลถิ่น รัว 10 นาทีเหรอ จะแม่ตู้หยุดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวสิเอาเห็ดมาให้เบิ่งอีก อ่ะ จ้ะทุกคน นี่ก็คือเห็ดที่แม่ตู้ไปเก็บมานะ มันเฒ่าแล้ว เข้าใจว่ามันเฒ่าแล้ว เดี๋ยวเอาเสียงยายาลงก่อน เดี๋ยวพี่โคเขานี่เสียงบักอย่างคัก ยายาเด้อ อันนี้คือยายา ยายาไลฟ์สไตล์นะคะ นี่ยายากำลังสะเดิบข้าว เอาแช่น้ำไว้ซะบ่หือ <laughs> อันนี้ <coughs> มันอยู่เทิงต้นไม้น่ะ แม่ตู้ขึ้นบ่ได้ แม่ตู้ก็อยากได้อันขาวๆเนาะ แม่ตู้ก็เลยเอาไม้ซุขึ้น แล้วก็เลยได้ตัวนี้มา แม่ตู้บ่ฮู้ว่ามันเป็นเห็ดอีหยังดอก แต่ว่าอยากเอามาประดับ มัน แต่ก่อนนี่อยู่เถียงนาบ้านเฮาน่ะ มันก็มีพวกนี้เนาะ เห็ดเฒ่าเห็ดหยังที่มันขึ้นมาตามต้นไม้น่ะ แม่ตู้ว่า เออ มันก็สวยดีนะ เลยเอามาประดับอะเนาะ แม่ตู้ก็สิเอามาประดับน่ะ เอาวางๆ เทิงตะกร้าเทิงๆ นะคะ นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวแม่ตู้สิไปถามผู้รู้อีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดต่อไปที่แม่ตู้เอามาเนาะ เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาซอยแม่ตู้เด้อทุกคน มาช่วยแม่ตู้หน่อย ตัวนี้คือแน่นอน เห็ดเผิ้งหวานสไตล์พิน ได้มาดอกเดียว ไปสามรอบนะ รอบละหนึ่งดอก มาโพดโพเลย หมานดอกเดียว สงสัยว่า บ่ฮู้ว่าอันมาดามนุช มาดามนุชเก็บไปก่อนนะ เก็บอยู่นอร์เวย์ มาฮอดเยอรมันเบิดแล้ว นี่แม่ตู้ได้มาดอกเดียว มาดามนุชลาวเก็บไปเบิดแล้ว <laughs> ลาวหอบเอา ส่วนตัวนี้แม่ตู้ก็มั่นใจว่ากินได้ เพราะว่าเคยเห็นบ้านป้าอุไรเพิ่น ป้าอุไรแบ่งสรรปันสุขนะคะ เพิ่นเก็บมาก็มีดอกแดงๆ แบบนี้ แม่ตู้ก็เลยเอามา แล้วก็อันนี้ก็คือแน่ใจว่ากินได้เนาะ นี่คือเมโลเนนพะนะ แต่อันเนี้ย เนี่ยเมโลเนนแม่ตู้กินได้ อ่ะ อีกดอกนึง อันนี้ด้วย แต่ว่า เดี๋ยวเด้อ แต่ว่าอันนี้นะ <laughs> แม่ตู้บ่มั่นใจเลยนะ เนี่ยที่กองๆ อยู่เนี่ยคือ แม่ตู้ไม่แน่ใจว่ามัน เมโลเนนมานี่ แม่ตู้บ่มั่นใจและไม่แน่ใจว่านี่มันคือเห็ดขอนสนหรือเปล่า เพราะอะไร เพราะว่าตอนที่แม่ตู้ไปเก็บเห็ดขอนสนที่ว่า 2 นาทีก่อน มันขึ้นเต็มขอนเต็มขอนเลยนะ อยู่เทิงขอนเลยนะ แล้วก็เข้าใจว่า เออ นี่คือเห็ดขอนสน เราหาเบิ่ง หาเบิ่ง หรือเขาเจ้าจะเอิ้นว่า Hairy mush หรือ Hairy mush อีหยังจักอย่างนะ ของภาษาเยอรเผือกเนาะ แต่ว่าอันนี้มันขึ้นอยู่นำพื้นน่ะ แม่ตู้ก็เลยบ่มั่นใจว่ากินได้หรือเปล่านะคะ แต่จริงๆ ไม่มั่นใจก็ไม่ควรจะเก็บ แต่ทะลึ่งเก็บมาแล้วก็เอามาถามเขาดูเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวส่งไปถามบ้านพี่ย่า ยาย่าไลฟ์สไตล์ เธอเป็นหมอเห็ด แต่เอิ้นหมอเห็ด <laughs> กับตัวนี้คือกัน แม่ตู้บ่มั่นใจเนาะ แต่ว่าตัวนี้กินแน่นอน มื้อเช้าแม่ตู้จั่งจะกินนะคะ เห็ดเผิ้งหวานชอบมาก ตัวนี้กะยังบ่เคยกินเลย แดงๆ แบบเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวแม่ตู้ก็ขอละ อันนี้กินได้แน่นอน เมโลเนน แม่ตู้เอิ้นเมโลเนน แต่ตัวนี้น่ะบ่ทันได้มั่นใจ เอามาถาม เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อน เดี๋ยวจั่งสิมาเล่าสู่ฟังเนาะทุกคนเนาะ หรือว่าถ้าบ่เห็นเอามาลงก็คือว่ามันกินบ่ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาพ้อกับแม่ตู้ใหม่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านยาย่ากับอยู่บ้านแม่โทมัส โอเค เดี๋ยวจั่งมาเจอกันใหม่จ้า บายทุกคน